สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนและป้องกันปัญหาการเผาผ่านกิจกรรมไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมครับโดยส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปรับเปลี่ยนจากการเผาไปสู่การไถกลบเศษวัสดุทางการเกษตรครับนอกจากจะช่วยลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองแล้วนะครับยังช่วยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินทำให้เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกครับอีกทั้งยังส่งผลดีต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อมและช่วยลดผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะครับและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปีพศสองพันหกร้อยสิบสามโดยวางแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาผ่านการเฝ้าระวังสร้างการรับรู้ป้องปรามการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมรวมไปถึงตัดสิทธิการช่วยเหลือชดเชยจากทางภาครัฐครับและส่งเสริมการเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมรวมไปถึงมาตรการเชิงรุกนะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพร้อมทางเลือกและข้อเสนอรวมไปถึงใช้เครือข่ายหมอดินอาสาทั่วประเทศครับร่วมให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อประโยชน์ในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนครับและสำหรับอีกหนึ่งโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการเพื่อพัฒนาระบบปศุสัตว์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตโอกาสในการส่งออกและสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าปศุสัตว์ของไทยนั้นนะครับคือโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรค lumpy skin และมอบวัคซีนป้องกันโรค lumpy skin ให้แก่อาสาปศุสัตว์ครับเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้จัดสรรวัคซีนเพื่อช่วยลดการระบาดและบรรเทาความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพร้อมกับพัฒนาจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่นำร่องเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดโรคสร้างคอกกักเพื่อการส่งออกเปิดตลาดกระบือมีชีวิตไปสู่ประเทศจีนครับซึ่งจะช่วยลดต้นทุนค่าขนส่งค่าโลจิสติกส์ของเกษตรกรครับรวมไปถึงจัดสรรวัคซีนครอบคลุมจำนวนโคและกระบือทั้งหมดในจังหวัดนะครับพร้อมขยายผลพัฒนาไปสู่พื้นที่อื่นต่อไปสำหรับเกษตรกรสามารถขอรับวัคซีนป้องกันโรคดังกล่าวนะครับได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอรวมไปถึงหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์ในพื้นที่ครับและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ